ป้าเอาไปให้เพียงนี่แม่เฒ่าขายบ่
บ่ใช่นะ
เออเอาไปใส่นา
อืม
โอ้จุดนี้เป็นจุดที่เอ่อเพิ่นมัดงัวมัดควายไว้เนาะงัวควายมานอนอยู่นี่เนาะแม่เนาะ
เออ
เออลูกกายมาแล้วบ่เห็นบักอายนั่นเพิ่นเสียแล้วเนาะลูกบุญปันหั้นนะ
อืมเชื่อเลยลูก
โอ้ เป็นตาอีตนเรา
อืม
คนเราว่าฮู้ความบ่แท้ว่านะ
เออ
มาเห็นอันนี้แล้วคอยใจนำแม่เอ้ยคอยใจนำที่ว่าอันคนผู้ฮู้ผู้จบเพิ่นว่า
เออนั่นละเบิกเอาได้ลูกมันพงได้
เออเอาเฮ็ดโลดเฮ็ดโลดบ่เป็นหยัง
จะกระถ่ายเอาเฮานะลูกเนาะ
อืมอยากเห็นแม่เฒ่าสวนเอาขี้งัว
เอ้ยลูกปะไปช่างบ่เอาไม่เท่าชวนขี้งัวนี่
เออแนวนั้นแล้วบ่ฝุ่นพี่น้องเอ้ยนี่ฝุ่น
เอ้ย
<laughs> โอ้เอาไปทอกใส่ให้เลยอะใส่ให้หน้าเลย
เออคุณเลยใส่
อืมเป็นฝุ่นคอกพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ได้ใช้ปุ๋ยเนาะนาเฮานี่เนาะใช้แต่ฝุ่นคอกนี่เนาะ
เออใส่ติดทุนนี่ล่ะขี้งัวขี้ควายนี่
เอ อนี่พี่น้องนี่ก็ส่วนดีของเอ่อมูลสัตว์หรือว่าขี้ตัวงัวตัวควายสัตว์เลี้ยงของเพิ่นนั้นเพิ่นก็เอามาเอ่อไว้เฮ็ดเป็นฝุ่น
อืม เออ
เป็นฝุ่นใส่ให้ใส่นาเพิ่น
มากว่าปุยพุ่นอีก
ไปเดี๋ยว อืมไปเดี๋ยวเราสิไปเลาะเบิ่งบ้านเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ว่ามาเยี่ยมยามครอบครัวของอ้ายบุญปันเนาะเพิ่นก็ได้สูญเสียลูกชายเพิ่นที่เอ่อเป็นเสาหลักก็ว่าแม่นเนาะเดี๋ยวเราจะกลับมาหาเพิ่นอีกหลังจากไปเลาะบ้านเพิ่นแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิได้เจอเพิ่นหรือบ่เนาะเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งบ้านก่อนพี่น้องนี่โซนทางนี้ก็จะเป็นเฮือนหลังใหญ่พอสมควรพี่น้องเอ้ยไม่หยังเอ้ยโอ้หน้าโต๊ะเพิ่นโอ้พี่น้องเฮือนซานเพิ่นว่าว่าน้ำสร้างเพิ่นอยากแห้งไปแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นเล้าเข้า
มีบ่อที่สองอยู่
โอ้มีสองบ่อเนาะอยู่นี่เนาะ
ไปเบิ่งบ่อบ่อนายก่อน
เดี๋ยวเราไปเบิ่งบ่อนะไปเดี๋ยวเรามาเบิ่งบ่อทางนี้น้อยหนึ่งโอ้เล้าเข้าเพิ่นสองเล้าก็สองเฮือนตัวงัวตัวควายเพิ่นตัวงัวพี่น้องป้ามักมีเป็นลายแท้พี่น้องเพิ่นน่ะโอ้มักมีเพิ่นเป็นลายขนาดพอต่ำๆเลยพี่น้องโอ้เสียงจักจั่นฮ้องนี่ก็เฮ็ดให้เอ่อเหงานอนได้พอสมควรพี่น้อง สำสำบายดี
สบายดีบ่สบายดีนะฮอด
เออ บ่สำบายปานใดเนาะฮ้อนเนาะขออนุญาตขึ้นหน่อยเด้อ
เออขึ้นรถตามสบาย
โอ้ย มาแต่เฮือก็บ่ทันได้ขึ้นเฮือนนี่จักเทื่อได้นี่
เออ
จ้า
<laughs> ขึ้นซะเนาะ
นี่ค่ะเล่น
เฮ้ย ไปหาบน้ำอยู่ไสเดี๋ยวนี้
บอกเขานะเล่น
พูดเลย
ฮะน้ำห้วย
มันก็ตอนไม่นายเสียเดี๋ยวแต่ที่บ้าน
เออแม่นนะ
อ่ะพี่น้องได้ขึ้นมาเอ่ออยู่เฮือนอีกเฮือนหนึ่งเนาะก็ได้มาติดตามเบิ่งบรรยากาศบ้านเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ย
นางอะไรดิว
อ่า
ตามมันอ่ะมาได้ให้
เนาะบ้านนอกบ้านนาเฮานุ่งไปเป็นจั่งใดเดี๋ยวถามเรื่องน้ำเรื่องในก่อนถ้าเฮาเป็นจั่งใดน้ำสร้างยังใช้ได้อยู่บ่นี่
บ่ได้ละ
บ่ได้แล้วเนาะ
แห้งมาแล้วแห้งมาแล้วบ่ได้แล้วฮะ
แห้งบ่แล้วเนาะ ว่าจักเดือนมันมันแห้งมันแห้งคักๆไว้จักเดือน
แห้งคักๆกะระหว่างเดือนสี่เดือนห้าเดือนหก
สามเดือน
เออแล้วก็เดือนหกแล้วมันพ้นแล้วก็เดือนเจ็ดเลยค้างหน่อยๆนึงแล้วเดือนแปดเดือนเก้าไปเลยสบายบัดนี้เดือนสิบ
ฝนแล้วจัง อืม อืม
ยามนี้เลยยากเลยยามนี้นี่
ไปเอาอยู่ไสซะ
ได้ขุดพู้นแหละตามห้วยตาม
โกนห้วยพู้นล่ะเนาะ
เออก็ขุดเอาแหละ
พูดกันยังไงไม่เท่าพูดได้นึงไม่เหรอ
อืม
ขุดบักลึกๆพู้นแหละขุดพอได้ใช้ชั่วคราวนี่แหละเฮ็ดนะถ้ามันพ้นหลายพู้นแหละ
เขาบอกเขาบอกเขาไปซักเครื่องซักเครื่องอยู่ห่วยเพิ่น
ห้วยห้วยห้วยเพียงก็ว่า
ห้วยน้ำพุงนี่นะ
ห้วยน้ำพุงเออคือสิแห้งคอดเบิดแล้วเนาะห้วยหั้นเนาะ
เออ หมดแล้วบ่มีแล้วอ้ายบ่มีน้ำแล้วงัวควายจะกินก็ทางยากจะ
อืม
อืม
เว้าจักไปเฮ็ดเลย
บ้านเพิ่นนี่สัญญาณก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
สัญญาณก็บ่มี
<laughs> สัญญาณโทรศัพท์
<laughs> บ่จะมีแล้วนะ
ก็บ่มี
<laughs>
น้ำน้ำสร้างรวมสองบ่อแห้งเบิดเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น
สิบประมาณสิบสี่ สิบห้าเมตรนี่แหละตามที่บ่าวเตียงคำแทกเบิ่งอ่าความลึกของสร้าง
บ่ฮอดติ สิบสองติ
ตัวนี้สิบสองเนาะตัวพู้นลึกกว่าเนาะ
อืมสิบสอง
อืมก็ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย
นี่เขาขึ้นภูเนาะจะมาแตกเมื่อไหร่เนาะ
มื้อนี้ก็
ฮะ
นี่เขาขึ้นภูเนาะแตกมาเนาะ
โอ้ยเด็ดๆนี่อ้ายเอ้ย
ที่จริงมื้อนี้เอ่อบ่าวเตียงคำก็จะมาติดตามเบิ่งเอ่อครอบครัวของอ้ายบุญปันแต่ว่าเพิ่นยังบ่อยู่เรือนได้ข่าวว่าลูกเพิ่นเสียเนาะลูก
แม่น
ลูกผู้นั้นผู้กกบ่
เออลูกกกแล้วล่ะเอาเมียผู้นี้คันเอาเมียเราก็ตะกี้ก็เอาผัวนั่นแหละปะเอาเท่านี้
อืม
เราก็เมียนี่แหละผัวทิศเมียแก้วเขาแหละบ่ลูกกกแล้วลูกชายแล้วก็น้องก็สองแล้วเนาะสามผู้หนึ่งเลี้ยงบ้านใหม่
อืม ผู้ที่รู้เวียกรู้งานเนาะผัดเสียซะแล้ว
สามแล้วอยู่บ้านใหม่ เออสิบห้าปีแหละเขาเว้าแล้วยินเขาเว้าข้อยก็เป็นลูกไผ่ที่บ้านนี่ยินแต่เขาเว้าเขาเว้า
อืม อืม ถือว่าเป็นผู้ซวนผู้สู้แล้วเนาะผู้หมอนี่หั้นนะ
เออจักซอยพ่อซอยแม่ได้แล้วแหละสิบสี่สิบห้าปีแล้วแหละ
ตามที่บ่าวเตียงคำได้มาติดตามหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแต่อ่าบักอ้ายน้อยนี่แหละดาวันบ่ชื่อเลาเออก็ในคลิปก่อนๆที่พวกเราได้มอบเครื่องมอบของก็มีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยได้มาเลาะเบิ่งอ่าฟังจากอ่า
อืม ดาวันผู้เสียนะ
พี่น้องอยู่ในบ้านเดียวกันนี่แหละที่มาฟังเพิ่นว่าอ่าเพิ่นได้เสียแท้ครอบครัวเพิ่นได้ยุ่งยากแท้หั้นนะก็หลายๆคนก็อีดูสงสารเนาะ
ดูเลยลาวแล้วก็สุดๆเลยจักสิเฮ็ดแนวใด
มันเมียบ่เป็นนำใส่เนาะ
เมียก็บ่ประกอบคือนั่นนั่นแหละเมียก็เป็นพยาธิลาวเขาเว้านั่นน่ะจักเป็นในเช่นๆชั่วๆเช่นน่ะเป็น
คันเมียบ่เป็นพญาใครเนาะแบบเมียเอาลูกผัวไปใคร
อืม
ซังนั่นน่ะจะเว้าว่าให้เอาลูกกินข้าวใส่ปากเรายังบ่เป็นเมียน่ะก็
เราตักใส่ข้าวตักข้าวใส่อันปากก็ยังบ่ถูกแล้ว
ว่าคันเราบ่โซบ่อันนั้นนะ
ยังบ่ถูกแหละจะเว้าว่าให้สอนสู่ลูกผัวนะ
อืม ก็เดี๋ยวทีม
ยอม
เดี๋ยวบ่เตียงคำก็หลังจากอ่านั่งสัมภาษณ์นั่งลิ้นนั่งหัวอยู่เรือนเพิ่นนี่ก็จะได้ออกไปเรือนอ้ายบุญปันอีกครั้งหนึ่งเพื่อได้เจอเพิ่นแล้วก็ไปเบิ่งเอ่อสภาพครอบครัวเพิ่นตื่มอีกพี่น้องเอ้ยเพื่ออยากให้ เอฟ ซี ทั้งหลายที่อาจจะมีจิตใจเมตตาที่ว่าอยากจะช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นหั้นนะพี่น้องเดี๋ยวก็ไปเบิ่งนำกันครอบครัวเพิ่นเป็นจั่งใดหลังจากที่เพิ่นได้สูญเสียลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแล้วก็เป็น
อืมแผน
เป็นหลักให้กับครอบครัวก็ว่าแม่นพี่น้องก็ได้สูญเสียไปแล้วเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนำกันเอาขอบใจหลายๆเด้อขอบใจขอบใจน้ำก็ยากเนาะ
ห้องห้องโผมาเลย ขอบใจ เออยากเลย
นี่ค่ะก็มา
เจ้าเป็นไผบ่
สาวยังก็เฮ็ดเวียกอยู่วิว
หาก็มาเลย
หากมาอยู่
เทิร์นนั่นน่ะ
อันผู้อันหนึ่งหาชื่อแนวใดก็ผู้อันน่ะ
ได้สองเดือน
ทางบ่
เฮ้ย
สาวยังเฮือนหลังน่ะ
ล้างซะ
เออหลังอันนั้นคือเขาพ่อเฒ่าใหญ่
ล้างใส่
สาวหยังก็
ลูกอะไปโจมนี่
เออบนเราเฮ็ดเวียกอยู่วิวเทิร์นนั่นน่ะ
วิว
เออ
เออ
โจม
แล้วน้องแล้วอีกคนนึง
น้องเลยชื่ออันชื่อได้ไปเฮียนเองนะชื่อจัน
เรายังเรียนอยู่บ่
เราไม่มาเลยจักไปเฉยแหละเราจบ
เบานายให้ฝากไปติดตามประจำ
อึ๊บ โอ้
เข้าแล้วล่ะ
เบิ่ง เขาเบิ่งเลาะเบิ่งเฮือนครัวเพิ่นก่อนเพราะว่ามีตัวปลาพี่น้องปลาขว้างแหบ่
อืม
เออ
จากอีแม่ค่ะ
เอออย่าดิ้นเด้ออย่าดิ้นเด้อโอ้ตายแล้วตัวหนึ่งโอ้ตัวบ่ใหญ่เพิ่นก็ดิ้นแฮงเถอะโอ้ยังบ่ตายยังบ่ตายขว้างเอาอยู่ไสก่อนนี่
แม่ตายตัวหนึงนะ ยังเลย อยู่ห้วยห้วยน้ำพุงอยู่ใต้
เอ
ให้เราก็มานะลูกเราอยู่
ออ่ะขอบใจเป็นอาหารเที่ยงเพิ่น <laughs> อาหารค่ำ
อาหารเลง
เอออาหารค่ำอาหารแลงเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเฮา
อาหารเที่ยงได้กินเราเค็ม
เฮาสิออก ไปเลาะเบิ่งบ้านเพิ่นอีกจักหน่อยก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งเฮือนน้องจันบ่เบิ่งเฮือนน้องจันก่อนจักหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะเหมือนน้องจานก็เข้ามา
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่บ่เนาะติดตามเบิ่งก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะไปจบอยู่ที่เฮือนอ้ายบุญปันก็จักสิพบเพิ่นหรือบ่เนาะก็ติดตามเบิ่งนำกันไป
ถึงยูเทิร์นมาแล้วเนาะ
อยู่วิวเทิร์นหะบ่
อืม
อยู่กาเฟ่บ่หรืออยู่ไส
อยู่อันไอติม ไอติมตัวอันน่ะตัวบนห้องกินข้าวกันนะตัวบนห้องกินกาแฟนะ
อืม ສະບາຍດີ
มาลิ้นน้ำไอ้บุญปันนักบ่ลาบ่อยู่
ມາຫຼິ້ນ ນຳອ້າຍບຸນ ປັນ
โอ
ຈັກເພິ່ ນໄປທາງໃດ
้ ตักน้ำบ่ไปเนี่ย
จ้า
ถ้าเมื่อเพิ่นมาเยี่ยมยามครอบครัวเพิ่นมีข้าวครอบครัว
ໄດ້ຂ່າວ ວ່າເພິ່ນ
โอ้ก็ นี่นี่ล่ะเมื่อวานนี้
ສູນເສຍ ລູກລູກເພິ່ນໄປວ່າ ແລ້ວກໍເລີຍຢາກ ມາຢ້ຽມມາຢາມ
แม่น เยี่ยมยามแล้วมื้อสองมื้อก่อนนั้นเมียเพิ่นเมื่อยเป็นไข้แล้วเมื่อยฮอดบ่อยากบ่อยากซักซ้ำนะ
ເອີ ບໍ່ຢາກ ຊັກແລ້ວເດເນາະ
อือ
ເບິດແຮງ
ถือว่าหมดแรงแล้ว
ອ້อ ກໍໜ້າເປັນຫ່ວງພີ່ນ້ອງເອີຍ
เออ
ກໍຄອບຄົວທີ່ຂາດເຂີນກວ່າໝູ່ເນາະພໍ່ເນາະ
แม่นละ
ມັນກໍຫຍຸ້ງຍາກ ຈົນວ່າລູກຊາຍໂຊກໍຈົນບໍ່ເອົາໄປໂຮງໝໍ ແລ້ວຈົນ ເສຍຊີວິດ
ก็ ความจริงก็ลูกชายนั่นก็คิดพวกเฮาก็จะหารู้ว่าพอเฒ่าเสียชีวิตแล้วค่อยรู้ว่าโอ้มันเคยเจ็บอยู่แต่ว่าพ่อนั่นก็บ่ได้เล่าอาการสู่อ้ายน้องฟังนั่นน่ะ
ອືມ
อืมมันเคยเจ็บอยู่นั่นโอ้ก็เคยเจ็บนั่นใช้ติ่งแล้วเนาะบ่ได้เล่าอาการ
ອືມ
อืมพ่อนั่นพอเฒ่าเอาบ่ได้แล้วเจ็บหนักแล้วค่อยมันค่อยไปแล้วโอ้บ่ได้แล้วบัดนี้
ຊິເອົາໄປໂຮງໝໍກໍບໍ່ທັນ ແລ້ວ
บ่ทันแล้ว
ເຮົາຂາດການຕິດຕາມເນາະ ຄັນຊິວ່າແລ້ວກໍສະພາບເສດຖະກິດຄອບຄົວແດ່ ມັນກໍຄິດຫຍັງບໍ່ອອກ
แม่นล่ะ แม่นล่ะ
ອ້າຍ ຜູ້ດຽວຮ້ອນ ຜູ້ດຽວຮ້ອນເປັນແນວໃດ ຕາຍ
อันนี้
ອາກາດໂຫດອີ່ຫຼີມື້ນີ້ເນາະ ເລງ ໂປ່ງເລງ ໂອ້ ປາ ຂອງຢູ່ຂອງກິນພີ່ນ້ອງ ເອີຍ ໂອ້ຍ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ
มาเลยมาเลย
ມາ ແລ້ວ ຕົວປາ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ປາຄວັນ
จุนี่นะพวกนี้นี่นะ
ນີ້ ໂອ້ ໄປซ่ອນພຸ້ນນະ
อันนั้นมันปลายบ่ได้ก็ได้
ໄດ້ ທັງ
บ้านเขา
ໄດ້ທັງອຽນ ທັງກີ້ ທັງຫອຍ ຢູ່ຫ້ວຍ ໃດນີ້
ซ่อนเอาบ่เนี่ย
ช้อนน้ำพุงแห้งแล้วทางนี้
ຫ້ວຍ ນ້ຳພຸງນີ້ມັນ ແຫ້ງແລ້ວເນາະ
ยังทางพุ่น
โอ้มัน
ໂອ້ ພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມີ ຂອງກິນ
อาบน้ำกี่ดมคือควาย
ກໍພໍໄດ້ເນາະ ຕົວ ອຽນ
ไปจูดกองห้าเขานี่พบมึง
ໂອ ້ ຕົວອຽນ ຕົວຫຍັງກໍມີນີ້
หากว่าคันจะ
ຂອງຢູ່ ຂอງກິນ
ไปใช่ก็ไปทางนี้ก็ได้นะ
ໂອ້
ไปก็ให้ลาไปอยู่พุ่นละ
มันสิฮู้ฮะ
ອ່ະ
ให้ก็จะลงเลยล่ะ
เฮาบ่
ให้พุ่นละให้นะ
ปานนี้แล้วลูกนี่นั่นนะ
ຢູ່ຢູ່ທາງໃດກໍໃຫ້ແລ້ວຮະ
ทาง
ຍ່າງດົນປານໃດນະ
เออก็บ่โดน
เออ
ยันลงใส่คงละ
บ่โดนนะ
ยันเราบ่ช่วย
ไปตามเคมห้วยนะฮอดพุ่นเท่ง
ອໍ
เอ้ยมีอยู่ได้
ວ້າ ຢາກໄດ້ຫຍັງລູກ ຫຶ ຢາກໄດ້ຫຍັງນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້
หมอนี่เป็นจะอาบน้ำ
ຂອງຢູ່ ຂອງກິນ ໂອ້ อาหารตะแลงเนาะ
เออนั่นเลย
อืมเอากินอาหารแลงแซ่บๆเด้ออ่ะว่าจะไปตามเบิ่งเอ่อ
ที่ถึกทางอยู่เนาะไป
ไอ้บุญปันเพิ่นจักหน่อยหนึ่งจักสิฮู้ทางไปหาเพิ่นหรือบ่พี่น้องเอ้ย
ทางตัวนั้นเลยเช่นเช่นตัวนั้นแค่นั้นไปพุ่นเลย
ขี่รถจักรก็ฮอดวะ
นี่ทางบ่ฮอดบ่จัก
เห็นน่ะทางเขาลงไปพุ่น
ให้ลาวแล้ว
พุ่นน่ะ
ก็ไกลกว่าเนาะ
อืม
อืม
เนี่ยอืมทางแดงไปพุ่น
อืมอืมอืมไปจังใดก็ไปหาเพิ่นจักหน่อยเบิ่งของกินเพิ่นนี่ตอนเที่ยงนี่โอ้ไปหาตามห้วยพุ่ง
น้ำพุ่ง
<laughs> ตามห้วยน้ำพุ่งก็คอดแข้งอ่าค่อนข้างแห้งหลายแล้วเนาะแห้งจนคอดแล้วพี่น้องเอ้ย
แห้ง
เออ
แห้งแล้ว
น้ำที่เพิ่นเคยใช้เคยสอยในเมื่อก่อนก็แห้งแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอ้ายบุญปั่นจักหน่อยหนึ่งไปสอบถามเพิ่นไปสัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเมียเพิ่นก็อยู่เรือนผู้เดียวเลยตอนนี้หั่นลูกชายเพิ่นที่เอ่อเป็นเป็นหลักให้กับพ่อแม่ได้หั้นนะก็ได้เสียชีวิตไปแล้วก็
แม่นเลย
บ่แต่คำได้รู้ได้เห็นได้ยินแล้วก็จะกลับมาให้พี่น้องได้เบิ่งสภาพครอบครัวของเพิ่นหั้นนะเพื่อว่าท่านใดหากมีจิตใจที่ว่าเมตตาอยากจะช่วยครอบครัวเพิ่นก็ติดตามติดต่อมาทางทีมงานของพวกเราเตียงคำนากายได้เนาะเดี๋ยวเราจะไปหาอ้ายบุญปั่นจักหน่อยแต่จะฮอดให้เพิ่นหรือบ่เราก็ยังบ่รู้พี่น้องติดตามมานำกันไป
ตามมันไว้เลย
ไปก่อน